สวัสดีครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมข้าวโพดแปลงงามอีกแปลงหนึ่งครับ นี่ครับแปลงนี้ก็ถือว่าเป็น อีกแปลงหนึ่งนะครับที่เพิ่นปลูกได้ค่อนข้างงาม นะครับ เราจะพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับด้านในว่าเพิ่น ปลูกจังใดนะครับ แปลงนี้เพิ่นให้ระบบน้ำแบบ สปริงเกอร์นี่ครับเพิ่นจะฝัง ฝังท่อเมนนี่ครับในคันเทนะครับ แล้วก็ติดต่อสายยางนะครับวาล์วนะครับออกไป ในแปลงนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับไปสุดคันแท้เลย เห็นบ่ครับนี่ครับลักษณะเพิ่น ข้าวโพดที่เพิ่นปลูกนะครับเท่าที่สังเกตจากสายตานะครับ เพิ่นบ่ได้ใส่ระยะห่างหลายเลยครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเอง นะครับ แต่ว่าข้าวโพดเพิ่นฝักใหญ่แฮง นะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์นะครับแปซิฟิก เจ็ดแปดเก้านะครับเบิ่งฝัก ฝักใหญ่ฝักยาวครับพี่น้องใบก็หลายนะครับ นะครับ เบิ่งฝักมัน ถึงแม้ว่าเพิ่นจะปลูกที่ครับแต่ว่าแปลงนี้เพิ่น เรื่องระบบน้ำน้ำกับปุ๋ยมันพอครับพี่น้อง พอมันใหญ่ขึ้นมานี่ฝักเต็มเบิดทุกฝักเลยครับนะครับ มาเบิ่งฝั่งนี้กัน นี่ครับเบิ่งฝักมัน เป็นตอนสอน พี่ครับข้างในกัน ค่อนข้างงามเลยแหละครับแปลงนี้ ครับ เบิ่งครับเบิ่งขนาดฝักขนาดยังมันนี่ออกเสมอกันเบิด นะครับ ปลูกได้เสมอกันเบิ่งสองฝั่งครับพี่น้อง สุดเลยครับหนาตึบเลย นะครับ ต้นสูงไงครับปลูกที่ที่นะครับล่มมากกับบ่ล่มนะครับตัวนี้ นะครับ แต่ว่า ถือว่าเป็นแปลงหนึ่งนะครับที่ เพิ่นปลูกแล้วฟักใหญ่ดีนะครับนี่ครับ แปลงนี้เพิ่นเกิดประสบการณ์หลายปีนะครับอาจจะมีความรู้เรื่อง การให้ปุ๋ยข้าวโพดนะครับเฮ็ดให้ข้าวโพดเพิ่นออกมา ฟักใหญ่สมบูรณ์ นะครับ เป็นตอนซ่อนครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นวาล์วครับวาล์ววาล์ว ระบบน้ำเพิ่นนี่ครับสายน้ำหยดนี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดฝังไว้ ต่อเข้าไปแล้วก็เอา หัวสปริงเกอร์ข้างในนะครับ มันก็สิคายแน่ตอนพี่น้องเข้าไปใหญ่ใหญ่เสามันนะครับดอกมันหลายแล้ว นะครับ มาเบิ่งข้างในให้เป็นตอนสอนนะครับพี่น้องข้าวโพดเพิ่น มีแต่ฝักใหญ่ๆครับ ปลูกดีๆแฮง นะครับ นี่คลองที่เพิ่นให้ระบบน้ำข้างล่างมันพี่น้องแปลงเพิ่นสะอาดแฮงครับบ่มีหญ้ามีอยู่จักเส้นเลยครับ คือกำลังให้ระบบน้ำครับตอนนี้สปริงเกอร์นะครับกำลังปั่นเนี่ย นี่ครับหญ้าบ่มีต้นข้าวโพดเพิ่นนะครับ สูงใหญ่เบิ่งฝักมันเป็นตอนสอนนี่ได้ฝักใหญ่ครับแปลงนี้ดูแลค่อนข้างดีนะครับ ออกเสมอเบิดทุกต้นเลยครับ บางต้นก็สองฝักสามฝักนะครับ เป็นแง่งนะครับ คือจั่งต้นนี้ครับสามฝักในต้นเดียวนะครับนะครับมันจะมักจะเป็นแง่งแน่นะครับ มาฟังให้กันเห็นแง่งมันกำลังให้ระบบน้ำครับข้างในเสียงน้ำหยดนะครับ เห็นแล้วอ่อนซ่อนครับพี่น้องครับนี่นี่พี่น้องปลูกได้นะครับ คนที่เฮ็ดได้จังซี่หนึ่งต้องมีประสบการณ์สองครับปุ๋ยต้องพอนะครับสามน้ำต้องพอครับสามองค์ประกอบนะครับ หลักๆแล้วก็ดูแลเรื่องพวกหนอนพวกแมลงให้ดีนะครับอ่าไผเฮ็ดได้สามอย่างนี่ประสบความสำเร็จทุกรายนะครับถ้ามือใหม่นะครับบ่ทันมีประสบการณ์นะครับก็อย่าฟ้าวเฮ็ดหลายนะครับเฮ็ดน้อยๆซะก่อนนะครับพอมีประสบการณ์แล้วเราจึงขยายไป อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาคุปีนะครับเฮ็ดหลายปี ประสบการณ์หลายนะครับ ก็เลยมีแต่แปลงใหญ่ๆครับแถวนี้นะครับเทคนิคระบบน้ำก็ได้แต่พี่น้องจะไปใส่เอาครับอยู่นี่เพิ่นใส่ระบบแบบสปริงเกอร์แต่เพิ่นฝังไว้นำนำแท้ <coughs> ก็แท้เลยครับก็สะดวกสบายอีกแบบนึงครับ ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งครับพี่น้องครับเห็นกับโพดเพิ่นแล้วอ่อนซ้อนฝากมันให้ครับ เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับมาให้พี่น้องเบิ่งครับ